สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากโชว์รูม พี บี รถบ้านเกรด A นะครับวันนี้มาเจอผมก็ต้องรู้สิครับว่าวันนี้ผมต้องลดราคาโดนราคาดีจับต้องได้อีกแล้วครับวันนี้เป็นคิวของตัว Mazda ครับ บี ที Pro นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยซึ่งปกติสี่ประตูออโต้เนี่ยหายากอยู่แล้วคันนี้เป็นสีขาวและและที่สำคัญสุดคืออะไรไหมครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ ใหม่ไม่พอนะครับราคาอยู่แค่ สามแสน เอ้ยบอกราคาอะไรก็ได้ครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับอยู่ราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับเหมือนเดิมครับถ้ามาจาก YouTube นะครับจองนะครับลดพิเศษอีกหมื่นหนึ่งเหลือที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เพราะโปรโมชั่นฟรีดาวน์ ยังไม่พอครับมีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ให้ด้วยตามเงื่อนไขของโชว์รูมยังไม่พอครับแถมบริการรถฉุกเฉินให้ฟรีอีกหนึ่งปีเต็ม และตัวนี้นะครับฟรีดาวน์จัดได้เต็มด้วยนะครับผมคันนี้เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันก่อนครับว่าคันนี้สวยยังไงบ้างมาครับ คันนี้นะครับเป็นของตัวรถบ้านนะครับบอกได้เลยว่าเขาใช้กันมือเดียวเท่านั้นตัวนี้มีไฟโปรเจคเตอร์นะครับของ Mazda บี ที Pro เนี่ยลักษณะเขาคือเครื่องเขาเนี่ยเป็น common rail นะครับอัตราการเร่งนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันค่อนข้างที่ว่าทำมาได้ดีมากๆเลยตัวนี้เป็นของตัวท็อปของเขานะครับขับสองนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับผมป้ายเนี่ยแล้วตัวด้านนี้นะครับที่เห็นเนี่ยไม่ได้หายนะครับไม่ได้ชนไม่ใช่นะครับ มันหลุดครับสั่งมาแล้วครับเดี๋ยวตอนที่มาซื้อก็จะเห็นครับผมเพราะติดมาเรียบร้อยแล้วเป็นตัวเป็นตัวของตัวกันชนสีดำนะครับซึ่งทำ two-tone มาเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยกิ๊บ ยางเนี่ย โอ้โหขอบอกเลยครับ อ้าว โอ้ยโดน โดนล้อ <laughs> ไม่หาเอาใหม่เดี๋ยวเล่นใหม่มุกหน้า ยางยังอยู่ใหม่อยู่เลยครับผมล้อแม็กนะครับผมด้านนี้กระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้จะเป็นของตัวบันไดข้างนะครับซึ่ง แข็งแรงทนทาน ตัวนี้แล้วก็ของตัวนี้ครับคือผมชอบสีขาวกับสีดำที่มันตัดกันมันออกคือมันทำให้ดูดุดันแล้วก็ดูสวยงามในเวลาเดียวกันครับด้านนี้มาครับ ตัวด้านนี้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวขับสองนะครับแต่ลูกคุณลูกค้าเขาเอาไอ้ตัวสติ๊กเกอร์ขับสี่มาติดด้านนี้เท่านั้นเองไม่ต้องตกใจว่ามันจะเป็นขับสี่ป่ะเป็นขับสองนะครับผมกันชนท้ายนะครับผมไฟท้ายนะครับผมด้านนี้สวยงามครับ ตัว liner เนี่ย ขอเลย แทบจะไม่ได้ขนอะไรเลยเพราะริ้วรอยของ liner เนี่ย ไม่มีเลยแทบหาน้อยมากเลยซึ่งผมว่านะครับคันนี้มันเป็นรถที่ว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้งานเลยก็ว่าได้ผมบอกเลยครับคันนี้ควรค่าแก่การโดนเพราะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายครับออโต้บอกได้เลยแล้วอันนี้ครับผมให้มาดูฮะ คันนี้นะครับ พวกตะคงตะเข็บทุกอย่างนะครับเดิมหมดทุกอย่างคือป้ายแดงมันยังไงเนี่ยป้ายแดงอย่างนั้นเลยซึ่งผมบอกเลยครับรถปี สองพันสิบสี่ สีเดิมแทบทั้งคันผมใช้คำนี้เลยดีกว่า และแถมว่าฟรีดาวน์อีกต่างหากนี่ครับสวยกิ๊บ คือถ้าเห็นตัวจริงจะบอกว่าคันนี้สวยมาก เดี๋ยวผมเนี่ยเปิดขุมกำลังให้ดูครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างสีขาวเนี่ยรถยอดนิยมไม่ค่อยมีขายในตลาดด้วยขับไปกลางคืนก็ปลอดภัย เออลืมบอกไปกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับผม นี่เลย มาครับ คือคันนี้นะครับมันเป็นเครื่องของตัวดีเซลเนี่ยเขาทำเครื่องออกมาเนี่ยพัฒนามาตั้งแต่รุ่นแรกๆที่เป็น Mazda บี ที แล้วตัวนี้เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ซึ่งพัฒนากัตราการเร่งอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันดีขึ้นมากครับผมน็อตเนิร์ดครับไม่มีชนหนักไม่มีขยับไม่มีอะไรเลยซึ่งผมบอกได้เลยครับว่ารถที่สวยๆเนี่ย ตัวนี้ก็หนึ่งในนั้นเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเป็นไงบ้าง เฉียบ คือเครื่องนิ่งเงียบ ควรค่าแก่การโดนครับ ป้าเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับเชิญนำทางด้านนี้กันฮะ นี่ ฝั่งคนขับนะครับผมทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นของตัวเบาะหนังนะครับรูระบายอากาศทางด้านนี้นะครับเพื่อไม่ให้แบบว่าหนังมันร้อนกันไปเวลาตากแดดนานๆระบบไฟฟ้านะครับทั้งหมดกระจกไฟฟ้านะครับสามารถนะครับพับกระจกนะครับ มาทางฝั่งอ่าพับกระจกปรับไฟฟ้าจากทางด้านในได้เลยไม่ต้องมาพับจากด้านนอกได้นะครับผมด้านนี้พวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็นของตัวมัลติฟังก์ชันนะครับผมทางด้านนี้อ่าสวยงามปะเดี๋ยวคุณคนถ่ายปะไปนั่งด้านนี้แล้วครับ
เปิดท้าย
ได้เลยนี่ครับผม ขนาดนี้เลยซึ่งผมบอกได้เลยนะเดี๋ยวผมผมลองนั่งให้ดูก่อนนี่ คือผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับผมหนักประมาณแปดสิบเนี่ย คือ Mazda นะครับสี่ประตูของ Mazda บี ที Pro ผมขอบอกนะครับถ้าเกิดพูดถึงเทียบห้องโดยสารของสี่ประตูนะครับ Mazda บี ที นะครับเขาทำมาใหญ่มากระดับต้นๆของแบรนด์เลยก็ว่าได้ซึ่งนั่งสบายถ้านั่งห้าคนก็ไม่อึดอัดมันตรงดีตรงนี้ครับมันเหมือนเราซื้อรถอเนกประสงค์เป็นทั้งเก๋งก็ได้บรรทุกก็ได้ครบเซตเลยในคันเดียวกัน นั่งสบายครับ โอเคเลย ผ่านมีที่ชาร์จแบตตรงด้านหลังด้วยครับผมด้านนี้ นี่เลยใส่ใจกันสุดๆด้านหน้าก็มีด้านหลังก็มี มีกันหมดเลยครับผมอ่ะ มาขึ้นทางฝั่งนั้นครับเดี๋ยวอธิบายภายในรถให้ฟัง อืมพวงมาลัยหนังด้วย อ่ายินดีต้อนรับครับสู่ Mazda บี ที Pro นะครับผมด้านนี้ ด้านนี้นะครับขอบอกครับ คือส่วนตัวของตัวเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย คือค่อนข้างออกแบบมาเนี่ยกว้างขวางอย่างที่บอกห้องโดยสารค่อนข้างจะกว้างนี่ครับนี่ก็ เบาะหนังนะครับกระชับตัวถ้าถามว่าความกระชับเบาะหนังเขาเป็นเบาะตัวใหญ่นะครับก็คนนั่งตัวใหญ่ๆก็นั่งสบายครับเกียร์อัตโนมัตินะครับผมด้านนี้ อืมเราสามารถนะครับปรับเกียร์ด้านนี้นะครับมันจะมี S นะครับตัวนี้หมายถึงว่าเราสามารถปรับเป็นขับเกียร์ออโต้แต่ feel เหมือนขับเกียร์ธรรมดาประมาณนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรประมาณนี้ซึ่งหน้าปัดนี้ก็จะบอกด้วยครับว่าตอนนี้เกียร์อยู่ตำแหน่งไหนแล้วบ้างประมาณนี้ฮะเห็นไหมฮะสอง หนึ่งเห็นไหมฮะนี่เลยนี่อ่าซึ่งเราได้ feel ทั้งขับแบบเป็นสี่ประตูออโต้หรือว่าจะขับเป็นเกียร์ธรรมดาก็ทำได้ในเกียร์อันเดียวกันด้วยอ่าด้านนี้นะครับส่วนทางด้านนี้อ๋อด้านนี้ก็จะเป็นพวกไอตัว shift lock ด้านนี้อ่า shift lock
เอาไว้ทำอะไรคะ
อ่า shift lock เวลาดึงกุญแจครับก็เหมือนพวกเวลาเราจอดเกียร์เกียร์อ่าจอดแบบไม่ต้องเข็นเนี่ยครับผมเรากด shift lock ไว้ค้างไว้เสร็จปุ๊บเราสามารถเลื่อนเกียร์ลงมาได้ครับผม
แล้วถ้ามันหายล่ะคะ
อ่ะมันจะหายได้ไงครับติดอยู่นี่
มันก็จะเป็นชิปหาย
อืมอ่ะชิบหายตายแล้วอ่ะคราวนี้ครับผมนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นของตัวพวก volume เปิดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนคิดอยู่กดตรงไหนวะเดี๋ยว
ก็อันนั้นแหละ ปุ่มนั้นแหละ volume
กด volume ไหมมันต้องมีขึ้นสิแป๊บหนึ่งนะมันต้องขึ้นตรงไหนนะก็เล่นไม่ค่อยเป็นซะด้วยนะเดี๋ยวกดเมนูก่อนอ๋ออ๋อเจอเมนูแล้ว
ไปหาไปเดี๋ยวมันต้องเจอสัก
นี่ไงเจอเมนูแล้วอ่าขึ้นมาเป็น
ปุ่ม
display display แล้วอะไรนะ automatic light เอ๊ะมันต้อง phone เข้าไปในเมนูรอบด้วยกันกดเมนูคอกเอเต็ด audio อยู่ไหนวะอ๋อนี่ radio เดี๋ยวก่อนนะเข้ามาเมนูก่อนสิ set update คืออย่าบอกครับว่าผมขอเรียนบอกตามตรงครับ
ใช่ไหม
ถึงแม้ว่าเป็นเจ้าของโชว์รูมก็ยังใช้บางอย่างก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้นะครับ
ไม่เป็นไรครับ เรามีผู้ช่วย
เรามีคู่มือครับ <laughs> การใช้งานครับผมทางด้านนี้ครับผมมีทั้งคู่มือการใช้งานนะครับบัตรรับประกันนะครับเข้าสู่บริการเพราะคันนี้นะครับผมเข้าเป๊ะทุกอย่างอะไรทุกอย่างหมดเลยประมาณนี้ครับผมนี่ครับก็เข้าครั้งต่อไปก็แสนสี่ครับผมด้านนี้แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ประมาณตอนนี้แสนสองกว่าแล้วประมาณนี้ครับผม
แสนสอง ก็สามารถที่จะ
อืมแต่ว่าแต่ว่า
เข้าใช้บริการต่อเนื่องได้
ใช่แต่ว่าพูดถึงว่าแต่ว่าตั้งแต่ที่ว่าเขาเข้าสู่บริการมาเขาก็ไม่ได้เข้าอีกเลยเนาะเขาก็เข้าอู่เข้าตามปั๊มตลอดประมาณนี้ครับแต่ว่าเขามีคู่มือการเข้าสู่บริการให้ดูเท่านั้นเองอ่านี่ครับดูได้แล้วก็มี Airbag เอ บี เอส พร้อมฟังก์ชันนะครับเราสามารถนะครับ
แอร์กี่ลูกคะสองลูก
Airbag สองลูกครับทางด้านคนนั่งกับคนขับทางด้านนี้นะครับเราสามารถนะครับปรับเสียงลำโพงอะไรนี้ได้เพราะมัลติฟังก์ชันนะครับเราสามารถรับโทรศัพท์นะครับจากทางลำโพงเนี่ยของทางวิทยุทางทางพวงมาลัยได้เลยทางด้านนี้ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็ประกันภัยชั้นหนึ่งก็ยังมีอยู่ครับแต่คงใกล้หมดแล้วประมาณนี้ครับผมนี่ที่อ๋อตรงนี้ลืมบอกไปการใช้งานตอนนี้เดี๋ยวจะการทำให้นะครับด้านนี้
อ๋อใช้ไม่ได้
นี่ทางด้านนี้ที่กองสายบรรตานี่ครับเดี๋ยวทำให้นะครับทางด้านนี้ไม่มีที่ส่องกระจก อันนี้มีซึ่งบอกได้เลยว่า
ไหน
อันนี้มีหมายความว่าที่เปิดใช่
อ๋อ มีกระจก
ซึ่งทางคนขับอ่ะผมไม่ให้ซีได้เท่าไหร่แต่จริงๆผมอยากให้ทางคนนั่งมีอ่ะคันนี้รีวิวและการขับต่างๆเนี่ยผมบอกในช่วงล่างกิฟบอกได้เลย ฟังก์ชันงานครบพวงมาลัยหนังเบาะหนังนั่งสบาย คันนี้ครับสี่ประตูออโต้เนี่ยค่อนข้างมีในตลาดไม่ค่อยเยอะและสวยๆอย่างเงี้ยค่อนข้างมีน้อยด้วยล่ะคันนี้นะครับถ้าชอบคันนี้ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป ซึ่งผมจะรถดีๆสวยๆมาผมขอย้ำนะครับรถทุกคันของเราเป็นรถบ้านมือเดียวหมดเลยคันนี้ก็รถมือเดียวนะครับถ้าเกิดสมมติมีคนจองไปก่อน
แล้วอีกมืออะคะ
อีกมือจับประตูไว้แอะได้เล่นมุกอะไรขนาดนั้น จะบอกว่า ถ้าสมมติในกรณีที่ว่ารถมันหายไปแล้วเนี่ยมันก็ผมจะหาใหม่เนี่ยไม่รู้จะมาอีกทีเมื่อไหร่ผมฝากนะครับถ้าชอบรีบโทรมานะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ ผมอยู่ติดกับซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับโชว์รูม พี บี รถบ้านเกรดเอเนี่ยเขียวๆติดถนนใหญ่เลยครับหาง่ายบนถนนสุขาภิบาลสามยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ นี่ครับ ทำได้แล้ว ทำได้แล้ว เมื่อกี้ไปกด <laughs> โอเคเสร็จปุ๊บครับ เนี่ยกดโอเคเสร็จแต่ดันไม่ได้ไปกดเรื่องของเมนูเรดิโอมันก็เลยไม่ขึ้นแล้วเมื่อกี้ผมกด volume เข้าไปเนี่ยกดตรงเนี้ยเข้าไปเนี่ยแล้วกดผิดนี่ครับเพลงเพราะครับแอร์เย็น โอเคครับขอบคุณมากครับ